ตำนานแห่งสองล้อกลับมาอีกครั้ง Harley-Davidson ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย 2025 Harley-Davidson DRAGON Speed รถมอเตอร์ไซค์ที่รวมความดุดันแบบอเมริกันเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคและดีไซน์ในสไตล์มังกรเหล็กที่ไม่เคยมีมาก่อน ครั้งนี้ Harley ไม่ได้แค่สร้างมอเตอร์ไซค์แต่สร้างอสูรบนถนน ที่พร้อมจะจุดไฟให้วงการบิ๊กไบค์ทั่วโลกสั่นสะเทือน Harley-Davidson DRAGON Speed 2025 มาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุด เครื่องยนต์ Revolution Max 1350 cc ที่ได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อรีดแรงม้าออกมาได้มากกว่า 170 แรงม้า เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามต่ำแต่หนักแน่นนั้นเปรียบเสมือนเสียงคำรามของมังกร พร้อมแรงบิดมหาศาลที่ทำให้ทุกการบิดคันเร่งรู้สึกเหมือนปลุกพลังแห่งตำนานขึ้นมาอีกครั้ง การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นเร็วทันใจ ทันสมัยและให้ความรู้สึกถึงพลังแบบดิบๆที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Harley-Davidson ด้านดีไซน์นั้นเรียกได้ว่า อลังการระดับมังกร เพราะ Harley ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความดุดันของยุคใหม่ ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายลื่นไหลแบบอากาศพลศาสตร์แต่ยังคงความแข็งแกร่ง ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดทรงมังกรที่ดูราวกับแสงตาของอสูรในตำนาน ส่วนท้ายโฉบเฉี่ยวและมีสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ทุกมุมของ Dragon Speed สื่อถึงพลังความสง่างามและความดิบในแบบที่หาไม่ได้จากรุ่นไหนในโลก ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Semi Active Suspension จากโชวะที่สามารถปรับได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงที่ต้องการความเร็วสูง หรือโค้งแคบที่ต้องการความมั่นคง Dragon Speed ก็สามารถปรับตัวได้อย่างชาญฉลาด ในขณะที่ระบบเบรกสุดล้ำจาก Brembo มาพร้อมดิสเบรกคู่ขนาดใหญ่และระบบ ABS ที่ตอบสนองอย่างแม่นยำทำให้ทุกการหยุดรถมั่นใจได้แม้ในความเร็วระดับสุดขีด Harley-Davidson ยังได้ใส่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเข้ามาใน Dragon Speed รุ่นนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวแบบ Cornering Traction Control Launch Control สำหรับออกตัวสุดแรง ระบบ Quick Shift ที่เปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่ต้องบีบคลัตช์และระบบ Cruise Control อัจฉริยะสำหรับการขับขี่ระยะไกล ที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลใหม่ขนาด 7 นิ้วแบบ Full TFT รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและระบบ HD Connect ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลรถได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นสถานะของเครื่องยนต์ ระดับน้ำมัน หรือแม้แต่ระบบติดตามรถเมื่อเกิดการโจรกรรม เรียกได้ว่า Dragon Speed ไม่ได้มีดีแค่ความแรงแต่ยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ฉลาดและล้ำสมัยที่สุดในตระกูล Harley-Davidson เสียงของ Dragon Speed คือสิ่งที่ทำให้แฟนแฟนทั่วโลกหลงใหลเครื่องยนต์ถูกจูนให้มีเสียงคำรามต่ำ หนักและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกครั้งที่บิดคันเร่งเสียงมังกรเหล็กจะก้องกังวานออกมาเหมือนกำลังท้าทายทุกคันบนถนน ไม่มีเสียงไหนที่จะปลุกอารมณ์นักบิดได้เท่านี้อีกแล้ว